ไม่ทะลุอยู่มั้งนะ
ไม่ทะลุ
ทะลุ อุ้ยถ้าโดนนี่หมดหลอดเฮ้ยโดนหรือเปล่าเฮ้ยโดนว่ะ
ดูเหรอ
โอ้ หนึ่งสองสามโดน
ขึ้นแล้วพี่
โอ้โหยโดนเปล่า
เฮ้ยดู
ไปโดนไหม
โดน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 
โดนโดน
หัวเลยผมเห็นอยู่อุ้ยไปโผล่นู่น
ไม่ใช่นะปัก
โอ้เหรอ
โอ้ยจะหมดหลอดแล้วเฮ้ย เฮ้ยจะหมดหลอดแล้วคำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและคนโลกสวยผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็กส่วนคนโลกสวยควรกดออกจากวิดีโอนี้เพราะนี่คือวิถีของการหาปลา ต้อม ฟิชออน สวัสดีครับต้อมฟิชออนนะครับผมวันนี้มาออกหมายนะครับผมเคาะสนิมหลังจากไม่ได้ออกหมายมาประมาณสามเดือนนี่น้องโทรมาชวนน้องโอ๊ตนะครับดูผลงานก่อนทำไมถึงต้องรีบมาดูดิ ปลาพวงปลาโพง ไซส์สองโล up ทั้งนั้นนะครับผมคู่เลย น้องบอกมาเป็นสิบเลยนะครับผมก็เลยแวบมาดูนะครับ พอดีแหละใกล้โรงเรียนลูกด้วย อืม สีมือเยี่ยม กล้องก็เมมก็จะเต็มแล้วไม่ได้ล้างเมมสักทีอ่ะ เดี๋ยวเคาะสนิมกันครับ ดูว่าจะเจอตัวหรือเปล่า
ไม่จะไม่ได้สิบแปดค่ะ
มา
เมื่อกี้ก็เป็นฝูงเลยพี่ผมยิงพลาดไป ผมแบบเล็งตั้งนานแต่ว่าแบบ มันไม่ยอมขึ้นน้ำอ่ะมันอยู่แบบ
แบบ
ปิ่มปิมอ่ะ
แต่ว่าปีนี้ปลามันจะเข้านี่
แบบไปแวบมาอยู่นี่แหละ
ใช่ครับพี่
ปกติ ปกติมันไม่ค่อยปีที่แล้วมันไม่เข้าเลยใช่ไหม
เชือกจนเอาไปเล่นว่าวสี่ม้วนแล้ว
โอ้โหเห็นแล้ว
นี่คู่กายลำใหม่ ชิงชัน งานหลุดจากลูกค้าครับ นี่อ่ะตัวนี้หวังว่าจะเป็นคู่กายได้นานหน่อยนะ นะ แต่ว่าหนักชินชัน
หนักมาก
ว่างจะทำไม่นี้อยู่หรอก
ถุงใส่ท้ายไปไหน
ถุงเสร็จท้ายก็แถม จอโจไปแล้วไง ไกลนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ใกล้เคียงอยู่ ใกล้เคียงอยู่แต่ไม่โดน โดนสายวิ่งฮะ นี่ไงฝูงมันอยู่ไกลเลยนั่น
มันน่าจะอยู่ไกลอยู่มันตื่น
นู่นไง นู่นไงอยู่ไกลเลยนั่น
มันมีมุมนู้นอยู่พี่
นู่น
นู่นเหรอ วินี่ตัวตัวที่ผมเล็งตรงนี้หรือเปล่าวะ
ทำไมไปขึ้นไกลจังเลยวะเนี่ย
มันอยู่มุมนู้นแล้วเดี๋ยวมันจะเข้ามาเรื่อยๆ
โอ้ยถ้าโดนนี่หมดหลอดเฮ้ยโดนหรือเปล่าเฮ้ยโดนว่ะ อุ้ยถ้าโดนนี่หมดหลอดเฮ้ยโดนหรือเปล่าเฮ้ยโดนว่ะ
โดนเหรอ
เฮ้ยโดนโดน
เฮ้ยโดนได้ไงวะเฮ้ยโคตรไกลเลยอ่ะ
เฮ้ยโดน เฮ้ยโดนนิดเดียว
โดนเหรอ
เฉียวใช่หลุด
โอ้โห
โหเฉียวนิดเดียว
โดนเกตแสดงว่าโดนโดนเข้าซอกนิดเดียว
ใช่ ไม่งั้นปรึ๊ดแล้วนี่ ไกลเกิน ฮะ เคาะสนิมสองนัดแล้ว เริ่มจับทางได้แล้วมา
รอเข้าเป็นฝูงพี่รอบนี้
โดนไหมเฮ้ยโดน
โดนไหม
โดน
โดนไหม
เฮ้ย มันโดนอยู่นะ
โดนโดนโดนสายวิ่งอยู่
เหมือนโดนอยู่
เหมือนโดนอยู่นะ
ยิงที่ตัวล่าง
อืม มาพร้อมกันสองตัว
เฮ้ยทำไมเงียบ
โดนผมว่าโดนอยู่ก็เห็นสายวิ่งอยู่
ไอ้โดนอยู่ไป โดนอยู่ไป
โอ้มันดึงมันดึง
มาละมหากรรมดึง
อืม
นี่แหละนี่แหละ
นี่นี่
มาด้วยกันสองตัวเห็นเลยอ่ะ
ใช่
โอ้โหจังหวะวางปืนด้วยนะ
อืม
สองตัว
ลอยมาอย่างสวยสองตัว
โดนเต็มเหรอทำไมถึงไม่ค่อยวิ่ง ปกติเขาวิ่งจนหูดับตับไหมเลยนะ
เดี๋ยวพี่ลองดึงขึ้นมาดูก่อน
เฮ้ย
มันเป็นพันไหนมันเป็นพันไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลองดึงขึ้นมาดูก่อนว่ามันวิ่งไม่วิ่ง
สายน้อยด้วย
อืม
ตอนยกขึ้น
สงสัยโดนเต็มอ่ะ
บาดมือแสบหมดเลย
นี่ไง นี่ไง
นั่นอู้สวยสวย
โอ้ย
ซ้ำไหม
ซ้ำสิ
ต้องซ้ำด้วยเหรอ
ซ้ำไหม
ผมยิงไม่ซ้ำเลยนะ
อืม
ดูก่อนดูแผลก่อน
เออดูก่อนว่าโดนตรงไหน
โอ้ยโดน
ไม่ทะลุอยู่มั้งนะ
ไม่ทะลุค่ะ
ทะลุแต่ไม่ร้อยสาย ซ้ำเอาชัวร์ โอ้โห
ไม่โดน
ฮะ
ผมซ้ำไม่โดนเลยเลย
อ๋อ
ยางแรง <laughs> ลูกกินบน
เอาเอา
เอาขึ้นทางนู้น
เอากระบอกใหม่ไหม
เอากระบอกใหม่ไหมพี่ต้อมพี่ซ้ำ
เอาไอ้มันมีสายใหญ่อยู่นะ สงสัยโอ้โดนสงสัยโดนกระดูก
สงสัย
ก็เลยไม่ไม่
ใช่ก็เลยไม่ค่อยวิ่งปกติมันวิ่งหูหูดับเลยนะ
อู้สวยเลยนะสองตัวเมื่อกี้
ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตัวแรกนะ
ใช่
เลือกตัวใหญ่
เอาไหมอ่ะเดี๋ยวหนู
สวยๆอยู่นะ
ลูกให้
เอาลูกไหมเอาลูกมาสับ
เอาไหม
ผมน่าจะยิงไม่โดนแล้วล่ะ
โดน โอ้โห
เจอดวงไปหมดแล้ว
ไม่งั้นก็ขึ้นฝั่งนู้นไงต่อ
ใช่ขึ้นขึ้นฝั่งได้อยู่พี่ลากลากเข้าฝั่ง
เออ เดี๋ยว ต้องลากขึ้นฝั่งครับ โดนเต็มอยู่ถึงว่าไม่ค่อยวิ่งน่าจะโดนกระดูกเขาอะ เพราะปกติมันต้องร้อยสายแล้วระยะนี้
ยางพี่แรงขนาดนั้นทำไมมันไม่ทะลุ
ไม่อยากยก ไซส์ใหญ่อยู่นะ
ดันไหมดันให้มันออก
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้ ไอ้จับอดอดจะซ้ำเหรอ
พี่จะทำไหมครับพี่ทำไหม
จะทำหรือว่าจะจับ
สายกี่ปอนด์
สายร้อยได้อยู่
อ๋อเรา
เมื่อกี้ก็ยิงร้อยปอนด์นะนี่
เราก็ไม่ถนัดยกยิงด้วยสิ
สวย
โดนเปล่าวะ
โดนโดนโดนท้องนะ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
<laughs> ไม่โดนนะ
มามาผมเดี๋ยวผมอ้อมอ้อมไปฝั่งนู้นเลย
นี่อะผลของการไม่ออกหมายนะ เดี๋ยวไอ้ ไม่โดนครับเมื่อกี้นี่
ไม่โดนไม่โดน
นะ
อู้
นี่
แสดงว่าน้ำไม่ลึกนะเนี่ย
เดี๋ยวผมไปโน่น
ตื้นเอง
เอา โอ๊ตระวังสายบาดมือนะโอ๊ตจับสายไว้เดี๋ยวผมจะไล่ไป
ได้ครับ อ๋อพี่จะลงเหรอ
โชคเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปม้วนตรงโน้น นี่เรา เบี่ยงข้างเอาครับ ไม่ได้ยิงปลานานครับ น้ำไม้ก็ อ่ะไปเลย ไปเลยครับไปเลย เฮ้ย
หงายท้องแล้วพี่
เฮ้ยฮะ
หงายท้องแล้ว
หงายท้องเหรอเอาสาวเชือกก่อน เผื่อมันฮึดขึ้นมาแล้ววิ่งเข้าต่อ
หืมติดตั้งร้อยเชือกเชียวนะ
มัน
หงายท้องแล้วสงสัยกระดูกแน่เลย
มา มา ใช่ปกติมันวิ่งแรงไง ไอเราก็ตั้งท่ารอให้มันตัดตัดตัดแล้วไม่ไม่วิ่ง
มันไม่แสบมือเลย
ปกตินี่ไอไอตัวนี้ถ้าเทียบน้ำหนักกับชะโดนี่ ถ้าหนึ่งกิโลเท่ากันไอตัวเนี้ย จะวิ่งแรงกว่านะครับ นี่ เล่นแบบ safe น้ำหนักก็เรื่องอยู่นะโอ้โหโถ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 
เดี๋ยวสู้ตอนนั้นสิ
โหมอง โอ้โห
ไซส์ใหญ่อยู่นะพี่
ใหญ่สิ อือหื ป๊าด ทะลุอยู่ นี่ไง อือหือ โอ้โห นวลจันทร์มีอายอ่ะ โอ้โห สุดยอด วางตรงไหนดี เข้าเต็มอยู่นะฮะ ยิงจากมุมสูงอ่ะนี่เข้านี่ออกนี่ฮะ อ้าวประสบผลสำเร็จแล้วครับ นี่ มีสามบวกแน่นอนครับตัวนี้ ถือถือ นี่ครับประสบผลสำเร็จแล้วฮะหลังจากไม่ได้ออกหมายมาสามเดือนครับ ขอบคุณนะเอิร์ธครับช่วยถือสายให้ลุงนะ ยิงจากบนยังอ่า สะพานครับ ลุยกันต่อครับ แจ๋ว ขออนุญาตปลดปลากันฮะ รอดแห้วรอดแห้ว แจ๋ว นี่ไม่ได้เอา กระชังเอาถุงอะไรมาเลยนะครับ เดี๋ยวเชือกร้อยเอา ร้อยผูกไว้ก่อน ไปข้างบนแดดร้อนก็ ปลาตากแดดก็จะแห้งเฉย ผูกไว้ข้างล่าง โอ้ยโอ้ย ขออนุญาตล่ามไว้นี่แหละ ขึ้นไปก็แห้งเฉยๆ อ่ะ คุยกันต่อครับ
ผิวน้ำให้พี่นับเลยนะ
เอาแล้วโอ้
นะมา
หนึ่งสองสามโดนโอ้ยไปก่อน โอ้ยไปก่อน ลูกโอ๊ตตกก่อนไงมันเลยปุ๊บไปก่อน
เสียดาย
โอ้ย ช้าไปนิด สายเรามันใหญ่กว่าไงมันไปไปช้ากว่าโอ๊ตไง
อ๋อมันมันพลิ้วลมอยู่ใช่ไหม
ใช่ สายใหญ่กว่าโอ๊ต เกือบแล้ว โอ้ยไม่ถึง ขาดเมตรเดียวอีกแล้ว หมดหลอดเลย หมดหลอดก่อนนะสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว
นี่ ถึง โดนเปล่า
โดนไหมพี่
ไม่ใช่
ต่ำไปหรือเปล่า ไม่โดน เห็นแต่ลางๆใช่ใช่อยู่แต่ว่าไม่โดน
ไม่ใช่
มันดำลงไปก่อน
มันต้องเผื่อข้างล่างนะพี่เนาะ
อืม ใช่ครับเผื่อล่างไปครับ
ไหนจะเผื่อกระสุนตกอีก
ใช่พี่
พวกยิงยากยิงยาก
อันนี้ยิงยิงลงไปนี่ก็
โอ้ลงแล้วเอาเลยไหม
มันลงแล้ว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 
ลงละลงละ
ลงลึกแล้ว
มันลงแล้ว
นี่ไงโผล่มาแล้วพี่ต้อง
มันมันแล้วว่ายมันว่าย
เอาเลยนะเอาเลยนะ
มันว่ายเข้ามาอยู่
ไกลอยู่นะ
หนึ่งสองสาม โอ้โห
โอ้ย
อุ้ย
เฉียวหาง
ใกล้เคียง
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
เฉียวหาง
ใกล้เคียง
พี่
เฉียวหาง
ย้อยเยอะมาก
พอผมหลบก่อน
ต้องเผื่อค่ะ มันไกล
เออไกล
ก็เลยต้องเผื่อ
ถ้าออกซ้ายนิดนึงน่าจะมีลุ้น
มากเลย
อ๋อหมอเร็วๆเด้อรถเรือมาแล้ว
เฟซบุ๊กภาษาไทยได้เลย
ครับ ต้อมฟิชออนนะครับ
ใช่ค่ะเป็นภาษาไทยค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ ปลาเริ่มขยับออกไปไกลนะผมเดี๋ยวย้ายหมายไปดักอยู่ตรงปากอ่าวนะครับ งานน้องโอ๊ตสองแต้ม ปลาแดดเดียวละ อ่ะเก็บของก่อน ใกล้เวลาไปรับลูกแล้วด้วย
ลูกค้าก็เอาเงี้ยงพับกัน
อ่ะเดี๋ยวย้ายหมายก่อนนะครับอุ้ยปลาเรายังไม่ตายนะเนี่ยเออแช่น้ำไว้ก็ เฮ้ยยังไม่ตาย ที่ น้ำแห้งจนเป็นทะเลทราย
จะขโมยปลาพี่
ดีครับ ลาบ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 
เฮ้ยทำไมสวยแท้
สวยสิ
เดี๋ยวอันนี้มันของผมนี่ผมจำได้
เจ้าเบิร์ดมาละ
คู่กายลำใหม่
โอ้ยนี่มันของผม
อ่ะตั้มตั้มเห็นยัง
ผมบอกแล้วเอาปลามาตบหน้าคนไม่มาหมาย
ตั้มเห็นยังนี่สปอนเซอร์ยังไม่เปิดเลยพี่นี่เห็นไหม
ของพี่ตั้มสารแน่
<laughs> ยิงเป็นไหมปลา <laughs> เปิดตาหมาแล้วเด้อเนี่ย
นี่บอกของผมใช่ไหม
อืม
มันทรงเดียวกับอรชรเลยเนี่ย
อืม
ยางก็ยังมาไม่ถึงเลย
แม่กะทินา
ฮะ
เหมือนอรชรเป๊ะเลย
ก็เหมือนก็คู่แฝดกันไงแต่ว่าอันนี้มัน
แผน
เป๊ะเลย
ชิงชันอันนั้นมันพยุง
ของเขาอ่ะเป็นหมัน
โอ้ยิงขวดอย่างนี้ยังไม่โดนเลย
แม่เธอก็เพิ่งโทรมาเมื่อกี้
เหรอแม่โทรมาเหรอ
มีแม่เธอ แม่สบายสบาย
เซฟข้อง
คุณแม่
โคตรสวยเลยตัวนี้พี่
ปลาหน่อยพอก่อยพอดีสองโลกว่า
ไม้อะไรนี่พี่ดำๆ
ปลาอะไร
เอ๋พี่ต้อมถาม
สายตกปลาเนี่ย
เมื่อกี้ได้เขาบอกว่าสองโลกว่า
อ๋อ
เออก็
ฮะ
ไม้อะไรดำๆ
ชิงชัน
หมานไหมครับ
นี่วะ
เห็นไหม
แยกไม่ออกในปลาในฟองน้ำ
นี่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงขาวตรงขาวพี่มองตรงขาวไว้น่ะตรงขาวแล้วถึงตรงขาวแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมขึ้นไปตรงขาวแล้ว
นี่พี่มันลึกนี่เห็นไหมนี่
นี่นี่
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มานี่แล้วมานี่แล้ว
โอ้โหโคตรลางเลยโคตรลึกเลย
เปลี่ยนแว่นที่ละฮะ
มานี่แล้วพี่มานี่แล้วเข้าฝั่งแล้วเข้าฝั่งแล้วตรงจุดดำตรงจุดดำ
โอ้ยขึ้นแล้ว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  ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
จุดดำ ขึ้นตรงจุดดำเลย
ขึ้นแล้วพี่
โอ้โห โดนเปล่า
โดน
โดนเปล่า
โดนโดนพี่โดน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 
ไม่ดู
ไปโดนไหม
โดนพี่โดนโดน
โดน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 
โดนโดน
เต็มหัวเลยผมเห็นอยู่
โอ้โหสุดยอดอุ้ยไปโผล่นู่น
ไม่ใช่นะปัก
โอ้เหรอ
โอ้ยจะหมดหลอดแล้วเฮ้ย
เต็มหัวเลย
เฮ้ยจะหมดหลอดแล้วเฮ้ย ย้อนเหรอ
โอ้
เต็ม
เดี๋ยวได้
ย้อนย้อน
หัวเลยครับ
เดี๋ยวไล่
มันมันย้อนขึ้นนี้ย้อนขึ้น
เต็มหัวเลย
แก้ว โอ้สีเสมอได้ไงเนี่ยวันนี้เสมอได้ไงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย สงครามยังไม่จบ
ตัวนี้เต็มหัวเลย
ไม่เอาลูกศิษย์เขาไม่ยืนกดดัน
ดัน
โอ้ยนั่นชี้เป้าตั้งแต่นู้นเนาะจนลอยมานี่
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษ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 
มันมันย้อนมันย้อนมันย้อน
กลัวมันจะเข้าตอหม้อสิ
เข้าตอหม้อ
ไม่มันไม่เข้าพี่ปลาพวกนี้มันไม่เข้าตอหมอ
ไม่แน่หรอ
ผมดึงสองตัวนั้นมันยังไม่เข้าเลย
โอ้ละเตรียมซับ
เอาทำไมมันนิ่งยังอยู่ยังอยู่ไหมน่ะอยู่อยู่
โยโยโย
มันอยู่มันอยู่ แค่มันย้อนสายเมื่อกี้ มันไม่เข้าผมยิงสองตัวนั้นมันยังไม่เข้าตอหมอเลยไม่รู้มันเป็นอะไร
โอ้ยมองหน้านี่คนยิ่งเนี่ยไป
เออก็บอกกับพี่ต้อมมองไม่เห็น
ต้องต้องมีคนชี้เป้าเอ้ย
กำลังจิบพอดีเนาะ
ต้องชี้บอกว่าจุดดำพอดีเนาะ
เมื่อกี้ผมเดินข้ามไปมันว่ายออกจากใต้สะพานพอดี
โคตรซับโคตรซับ
ขึ้นเถิด
ผมจะซ้ำโดนไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดแล้วเฮ้ยรอดแล้วเฮ้ย เอ้ยรอดต่อหม้อเฮ้ยรอดต่อหม้อเฮ้ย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 
ไม่ได้รอดตอหมอมันมันมันตามตามไอ้นี่ไป ได้อยู่พี่ได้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 
ต้องซ้ำ
ดึงมาดึงมา
มาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ต้องซ้ำต้องซ้ำ
ต้องซ้ำ
เฮ้ยคำคำดีๆครับ
โดนหัวไหมเหรอ
โดนหัวพี่แต่
ไปดิ
เห็นว่า
โดนหลัง
โดนเข้ากลางเลยกลาง
โดนหัวแต่จะโดนกลางไหมหรือว่า
อือหือ
ลำเลยนะ
กลัวมันโดนหมิ่นหมิ่นค่ะโอ้เต็ม
กลางลำเลยไม่ต้องซ้ำ
เอ็ม
ดึงขึ้นดิ
สามยก
ซ้ำยกเหรอ
แต่ตัวมันใหญ่นะ
ทำไมโอ๊ตซ้ำไหม
ใหญ่อยู่นะ
อย่าอยู่
กดเลยพี่กดเลยพี่ต้อมพี่ต้อมกดเลย
ไม่มีกูไม่มีลูกดอก
โอ้ย
บอกดังแปลกบัดนึง
โอ้ยข้ามหลังไป
เดี๋ยวเอาลูกดอกมาให้
ลูกดอกอยู่ในกระเป๋า
เอาลูกดอกมาแล้วก็บอก
ข้ามหลังได้ไงวะ
นี่เดี๋ยว sniper มือทองจะซ้ำให้ดู
sniper มือทองนักร้องในตำนาน
ข้ามหลังเสย
มันจะมีลูกดอกที่มีไอ้ที่ติดเชือกอยู่นะมันเป็นร้อย
แสดงว่ายางแรงไปมั้ง
ร้อยหกสิบปอนด์ เข้าเต็มอยู่ แหมเราก็นึกว่าไม่โดน
ผมบอกแล้ว
จิบพอดี
ผมก็นึกว่าไม่โดนนะพี่ทีแรก
ผมซ้ำตาไม่เคยโดนผมบอกเลย
เฮ้ยลูกถอนนั่นนะพี่
ติดเงี้ยงอยู่
ไม่ไม่มันติดเงี้ยงอยู่
ติดเงี้ย
เงี้ยงอยู่
มันสองเงี้ยงเลยนะพี่เงี้ยงหน้าเงี้ยงหลัง
อ้าว สงครามไม่จบ
เดี๋ยวอดอด
แหละมา ผมไปฝั่งนู้นผมก็ได้ยิงอะไรฝั่งนี้ยิงเป้าหัวให้หัวหน้า
นี่ sniper มือทองนักร้องในตำนาน
โธ่
อันนี้ชี้ตั้งแต่อยู่นู้น
รอบในรอบเจ็ดเดือน
เหรอจนจนมันเข้ามาถึงนี่ใช่ไหม
ต้องบอกจุดด้วยตรงจุดดำ <laughs> มันจะจิบขึ้นมากินนี่ด้วยมั้ง
อืม
ดำๆนะ
อ๋อ
<laughs> ต้องชี้บอกว่าถึงสีดำสีขาว
ถ้า ถ้าถ้าไม่ขึ้นใกล้ผิวอะผมมองไม่เห็นหรอก
ท่านอาจารย์เรามองไม่เห็น
ต้องบอกสีดำสีขาว
พี่ตอมตาบอดสี
คนให้ปลาอยู่
<laughs> ได้ไหม กดเซฟยัง โอเคเดี๋ยวนะตั้มซ้ำนะฮะ
ตรงใต้สะพาน
หลังจากที่ไม่ได้ยิงมาหนึ่งปีได้ได้ได้เอานิ่งๆเอานิ่งๆเออเอานิ่งๆเราไม่รีบปลามันขึ้นผิวแล้ว
ปีหนึ่งเลยเนี่ยพี่ หาย
กว่าจะขึ้นได้
เอาใครจะซ้ำ โอ้โห
เต็มเต็ม
โอ้โห โอ้โห
ต้นต้นเอาปืนเลยต้น
ต้นก็จะซ้ำ โอ้ยต่ำ
โอ้ยแต่ละคน
เฮ้ยของ
โดนเลยพี่โดนนี่
โดนอยู่โดนอยู่
พี่โดน
ไปไม่ได้
โดนอยู่
เราอย่างนี้
เอาเอาของตั้มมายก
อันนี้มา
มองอย่างนี้เหมือนไม่ใหญ่ขึ้นมาใหญ่อยู่นะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่ที่
โดนตรงไหนอ่ะ
โดนท้อง
โอ้โดนหมิ่นๆตรงท้องนั่นน่ะ
ตรงพุง
ยกได้อยู่ของตั้ม
โอ๊ตเอาหลุดออกพี่เกียวเขายกขึ้นช่วยเขาโอ๊ต
มันเกี่ยวเหรอ
<laughs> อ่ะช่วยกันยก
เออเอายกช่วยเขา เออไปเปลี่ยนภาระเขากันเลยเขาสายเขา
เป็นไงยังไว้ลาย sniper มือทองอยู่
เออดันเห็นไหมอ่ามันเกี่ยวเขาแล้วเห็นไหมใช่ไหม
เออ
หนักที่หายเลย
เออเกี่ยวเขาแล้วเห็นไหม
โอ้ยโคตรหนัก
อ่ะขยับมาเดี๋ยวสีนี่
เขาเรียกว่าไม่ยิงปลาให้มันเสียเนื้ออย่างนี้เข้าใจไหมี่
น
ยิงเพื่อเกี่ยวลูกดอกเขาเรียก
เกี่ยวให้เชือกเขาขาดนะสิ
เดี๋ยวไอ้เชือกก็
เกี่ยวเชือกตั้มอยู่
อุ้ยหนักที่หายเลย
เฮ้ยไม่เล็กนะ
น่า
โอ้ยไม่เล็กนะครับ
มามา มามา
อือหือ
อืม
คนชี้เป้า
เอาขึ้นเลยต้น
อือหื
โอ
อ้ ป๋า ไม่เล็กนะครับสู้สีกับไอตัวนั้นนะครับ
โอ ใช่ดูสีกันเลยอ่ะ
โอ้โหนึกว่าจะไม่มีแต้มเพิ่มเลยครับ ดู โอ้โหโอ้โหโอ้โหดิ้นใหญ่เลย
ล้างไว้ก่อน <laughs> อย่าให้มันลงไปอีก
นี่ฝีมือคนซ้ำเออไม่ได้ออกหมายจะเป็นปีแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ฝีมือยังได้อยู่
ออมออมไม่ให้นะเนี่ย
เฮ้ยเป็นไงครับ เจ๋ว
ฝากธนาคารไว้
ดู
<laughs> ฝีมือ
อันนี้ปลาไหนนัดแรกเข้าไหนนะ เข้าเต็มอยู่นะ นี่นี่นัดแรก นะครับเข้านี่อันนี้นัดนัดตั้มซ้ำนะครับของน้าโอ๊ตยิงไม่เสียเนื้อไปเกี่ยวเชือกฮะ
เฮ้ยผมไม่ได้ยิงนะเมื่อกี้
โอ้ใหญ่จริงตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ก็เพิ่มมีหลักสามตัวนี้
ต้นบอกหน่อยว่าเป็นยังไง
ปลาบ้าหรือปลาพวงนี่อันนี้พอกสี่อะ ขนาดสี่มิลพอกสี่ยาวสามห้าสายที่ใช้นี่ร้อยปอนด์นะครับ ตอนแรกใช้ร้อยห้าสิบปอนด์มันหน่วงยิงไม่ถึงปลามันสูงเนี่ย ว้า ไหลไหลไหล
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
ไง จิบพอดีเนาะ
กำลังสวยเลย
ไม่งั้นมองไม่เห็นใช่ไหม
ผมว่าถ้ามันไม่จิบพี่ไม่เห็นหรอก
เออ ไม่เห็นเห็นลางๆไม่กล้ายิง เพราะเพราะไอ้ลางๆนี่พลาดไปหลายนัดแล้ว
ไม่เรามองตาเปล่าเลยเห็นอยู่เวลายก
เอ๊ะฝีมือฉันเป็นไง
เวลายกปืนขึ้นอ่ะมันมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมพี่
ไปดูในคลิป
ไม่เชื่อ
ไปดูในคลิป
เออ อื้อหืออื้อหืออื้อหือ
เพื่อน
สวัสดีครับนี่ลูกชายเพิ่งเลิกเรียนอืม อ่าเรา น่าจะ
สวัสดีนะตามยัง
ปิดคลิปได้แล้วล่ะ
ฝีมือฉันนี่ไง
แต้มรวม
แน่ น่างั้นเหรอจะได้
โอ้เป็นคนซ้ำไหมเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะเชือกก่อนนะนี่กำลังพันกันอีลุงตุงนาง
กำลังอีลุงตุงนังเลย
อีลุงตุงนะ
เออเออเออ ในเทียบกับกระบอกสองนิ้วนี่เล็กไปเลยนะฮะ
นี่กระบอกสองอันเลยไหมพี่
นี่เออเออ
เทียบกันกับที่นาดูเล็กไปเลยนะ
มาแล้ว แบตก็จะหมดแล้ว
ก็บอกหลุดมือเลย
เดี๋ยวเอาปลามาชั่งดีกว่านะครับผมเดี๋ยวปิดคลิปกันครับผม
ใครโทรมา
มาเดี๋ยวขออนุญาต
อะไร
ชั่งปลาก่อนฮะ แก้ว ก็ผลงานรวมวันนี้นะครับผมได้ทั้งหมดสี่แต้มนะเป็นของน้องโอ๊ตสองตัวนะครับผมน้องโอ๊ตนี่เป็นคนชี้เป้านะครับผมอ่าเป็นคนเรียกมาแล้วน้องโอ๊ตออกออกหมายมาเจอปลาก็เลยโทรเรียกครับอันนี้สองตัวของผมอันนี้ตัวสุดท้ายที่เพิ่งได้เนี่ยนี่ยังเป็นๆอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชั่งกันอ่าอันนี้ เป็นหน่วยเป็นกิโลนะศูนย์ศูนย์นะ เดี๋ยวชั่งของน้าโอ๊ตก่อน ปลามีแต่ไซส์สวยๆนะครับผม อันนี้น้ำหนักอาจจะหายไปบ้างเพราะว่า แดดร้อนนะ
ตัวนี้เหรอ
เฮ้ย
ตาช่างมอด
ไปแล้วแต่ช่างผ่านหมด เดี๋ยวขออนุญาต
เปิดไหม
กัด
ไม่ได้ใช้นานแล้วไง
<coughs> กัด
ระยะกัดตูด
อืม อืมเรียบร้อย
ตาช่างผมไม่ได้มาด้วย
ฮะมีไหม
ไม่ได้มาด้วย
อยู่บ้าน
มีไหม
แล้วช่างสกิดติ่งอยู่บ้าน
เออนี่มาละมาละมาละ
ขึ้นอยู่
กิโลศูนย์ศูนย์ละ อ่ะอันนี้ศูนย์ศูนย์เมื่อกี้มันขึ้นนี่นะศูนย์ศูนย์นะต้องรีบชั่งขาดจะหมด เมื่อกี้มันขึ้นสองกิโลอยู่นะตัวนี้
สองกิโลอยู่ตอนมันดับลงเลย
ต้นบอกโลเจ็ด
ตัวนี้สองจุดหนึ่งเจ็ด
โอ
เห็นไหมมีเจ็ดด้วยเห็นไหม
้
สุดยอด
สอง เกือบสองโลสอง
จ้า แสดงว่าเราสาม
ตัวนี้สามสามสองจุดห้า
โอ้ยอัพไปหน้าเนาะ
ตัวนี้ตัวนี้
พี่ว่าสองสองโลสองโลสี่
ผมว่า สองกว่า
สองโลสี่
สามสองจุดห้า
ไม่ถึง
ดู
สองโล สองโลครึ่งสองจุดห้าเก้า
เห็นไหมสองโล
เห็นไหมมีจุดห้าเห็นไหมมีจุดห้า
โอ้
อ่า
ยเถียง
เอาตัว ล่าสุด
โอ้
ตัวล่าสุดเมื่อกี้
ตัวนี้สาม
ไม่ถึงตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สาม
สองสองแปด
อันนี้สาม
สามหนึ่ง
ใช่ประมาณสามหนึ่งสามสอง
สองแปดจุดเจ็ดห้า
ตัวนี้ที่เพิ่งขึ้นนะ
สาม
ขึ้นเลยนะครับ
สามจุด
สองสาม
ประมาณสามจุด
สามจุดสองกับสามเนี่ย
สามจุดสามครับประมาณ
เออนี่เห็นไหมมีเจ็ดห้าเห็นไหม
มั่วเราอ่ะเราอ่ะมั่วเดี๋ยวพี่ตั้มถ่ายรูปหน่อย
อ่าล็อกแล้วล็อกแล้ว
สามโลสอง
เห็นไหมมีเจ็ดห้าไม่เชื่อเห็นไหม
เออ
หนักตายใช่ไหม
ตัวนี้ตัวโทฟี่เรา
สามสองจุดแปดห้า
ตัวนี้น่าจะประมาณสามโลเอ็ด
ถึงไหม
สามโลสองประมาณ
สามสองแปดห้า
สามสองทายผิดทั้งสี่ตัว
โทฟี่ไหม
โอ้โห
เฮ้ย โทฟี่สามจุดสี่ห้านะครับ
สามสี่
อ่
ผม
น่าเห็นไหมมีสี่ห้าเห็นไหม
า
เกือบสามโลครึ่ง
ถ้าไม่แห้งนะ
นี่
ถ้าไม่แห้งหนักกว่านี้อีก
หนักกว่านี้
ผมเห็นบอกเขาสั่งปลาแข่งกันนะเอาไปอุ้มน้ำ
นี่ครับ โอ้โหเป็น
อันนี้มันตากแดด
จริงๆมันมันเข้าเยอะอยู่นะครับผมแต่ว่าช่วงช่วงที่มันเข้าเนี่ยมัน มันอยู่ไกลด้วยครับช่วงประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงตอนแดดๆนะครับก็ถือว่าโอเคละสี่แต้มก็ถือว่าไม่เลวนะ กับการไม่ได้ออกหมายมาเกือบสามเดือนนะครับผม
หมายแรกของปี
นี่
ใช่หมายแรกของปี
นี่ไง
อันนี้ปีหนึ่งแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ออกหมายนาน
<laughs> น้า น้าตั้มน้าตั้มน่าจะปีแล้วเนี่ย
ก็เดี๋ยวแสงมันจะหมดแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวยังไงถ้าว่างเดี๋ยวจะออกมาทำคลิปให้ชมนะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกหมายเนาะทำงานหน้าไม้ส่งลูกค้านะครับผมนี่มาเปิดตาหมานได้แล้ววันนี้ชิงชันคู่กายลำใหม่ของผม ไม่รู้จะอยู่ได้นานหรือเปล่านะ
พอถึงสามเดือน
เดี๋ยวน้าตั้มก็แอวทีเนี้ยชอบ
ฝาแฝดอรชร
อ่า
โอเคเดี๋ยวยังไงวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมรับชม <laughs> ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลิ้นพันกันหิวน้ำ
ลืมนะครับสไนเปอร์มือทองจะกลับมา
นี่เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
เร็วๆ
เริ่มเริ่มมีไฟแล้ว
เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้
ยิงปลาโดนปุ๊บมีไฟเลย
เดี๋ยวแปะลิงก์น้าตั้มไว้ให้เลยครับผมเข้าไปกด subscribe น้าตั้มด้วยนะครับผม ไม่ได้ออกหมายนาน ก็เดี๋ยวถ่ายรูปหมู่กันมา
สวยๆเลย